มากับใครครับวันนี้
ซื้อขนมปังให้เมียครับซื้อขนมปังให้เมียครับ
อ๋อสงสัยผิวน้ำขนมปังฝืดคอ บูดพร้อมสู้ไหมสามคำมา
ขวดตำรวย
ขวด <laughs> ถามจริงว่าเอาคำนี้หอยผัดหมี่
ถ้าหนูพูดตามหนูต้องโดนอะไรเนี่ย
มีให้เลือกนะจะโดนค้อนหรือจะโดนเขาจะโดนเขา <laughs> เห็ด
ผัด
ผี
เห็ด
ผัด คนละเมนูกันอันเนี้ย
แล้วมันก็ดูน่าจะอร่อยดีเนาะ
วันนี้เรา
จะไปไหน
อ้าวเนี่ยกูต้องถามเนี่ย
อ๋อเหรอ
จะไปไหน
จะไปหา
ไปหาใคร
ทำไมต้องนับอ่ะ
<laughs> อยากได้สามคำ
ไปหาคน
เขาคือใคร
คนทั่วไป
จะดูใครไม่ได้จะดูใครไม่ได้
นี่เตรียมป่ะ
รายการเราไม่เตรียม
ไม่มีธรรมชาติอีกแล้ว
อ่ะลองเล่นไหมล่ะเกมสามคำ
ได้งั้นเอาคำว่าอะไร
นังตัวดี
นี่อยากพูดมึงเตรียมกันหมดเลยเนี่ย นาง
ตัว
ดี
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 นาง นี่ไงตีสิ
อ่ะอีกคำหนึ่งเป็นคำที่เราพูดกันทั่วๆไปผีลืมหัว
ถามจริงมาพูดทั่วไป
เฮ้ยตื่นมาก็พูดนะไม่เคยอ่ะ อุ้ยผีลืมหัวอุ้ยผีลืมหัว
มึงเล่นอะไรเล่นอะไร ผี
ลืม
หัว
ผี
ลืม
หัว
ผี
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 ลืมไปไหน
อ๋อไม่มีสติอ่ะ เอางี้แล้วกันเล่นอันนี้แหละ พี่จอดเลย มองหางตาบอกจอดมองหางตางี้
โอ้หางตาเราตึงนะเนี่ย
มาต้อนรับก่อนต้อนรับจ้า ต้อนรับจ้าต้อนรับจ้า
ร้านเนี้ยเขาลงของมานะ
ถามจริงพูดไปเล่นไป
ช่วยลองดู
สงกรานต์เป็นวันปีใหม่ใช่สงกรานต์เป็นวัน ตายตายไม่รู้สึกตัวคุณพี่ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะอยากรู้จริงเปล่าอ่ะดูสิอ่ะ
สงกรานต์เป็นวันปีใหม่อ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
สงกรานต์ สงกรานต์
ของใครก็ลื่นเริงเท่านั้นแหละเป็นวันปีใหม่จ้ะสงกรานต์เป็นวันปีใหม่เอาไปไหนเอาไปไหนอะคุณเอาไปไหนอะ คุณพี่ขายของป่ะ
หันทำทางร้านได้ไหมอะ
ทำอะไรพี่
ถ่ายรูป
ได้จะขอ 80,000 ได้ไหมได้จะขอ 80,000 ได้ไหม บูดพร้อมสู้ไหมสามคำมา
ขวดตำรวย
ขวด <laughs> ถามจริงว่าเอาคำนี้แล้ววุฒจะตกใจไหมอะขวด
ขวดตำรวย
อะไรนะวุฒทีละคำสิวุฒขวด
ตำ
รวย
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 ขวด
ตำ
ทำไมเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมเบิ้ลเมื่อกี้ลึกๆอ่ะกูว่าขวด ก็ต้องมีหัวแล้วแหละ อุ๊ยฝักบัว
อุ๊ย สวัสดีฮะสวัสดีทำไมเรารู้จักกันเหรอ
เขามีมารยาท
เขามี แล้วเป็นไงครับพุ่งไกลไหม
พุ่งแรงน้ำพุ่งไก่
เหรอฮะ
น้ำเยอะ
ก็เขาบอกว่าพุ่งแรงพุ่งไกลน้ำเยอะอ่ะฉันก็แบบว่าฉันก็ว่ามันดีไงต้องซื้ออ่ะแล้วนั่นตัวดีไปไหนเนี่ยหายไปไหนแล้วนี่แถวนี้มีร้านไหนที่มีผู้ชายหน้าตาดีไหม เชสเตอร์เนี่ยเหรอต้องเข้าไปหน่อย เขาบอกมาร้านนี้ผู้ชายหน้าตาดีฮะไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้ใครอุ้ยใครอุ้ย นี่ไม่ได้ว่างั้นงี้นะหิวพอดีเลยให้ตายเถอะ สาบาน
ช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นแซ่บคูณ2นะพี่
พูดจริงปะเนี่ย
จริงๆแต่เมนูเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มีอะไรบ้าง
ข้าวปลากระพงซอสน้ำปลาข้าวไก่กรอบ spicy ข้าวสเต็กปลาลุยสวนข้าวไก่กรอบซอสน้ำปลาข้าวไก่เผ็ดเชสเตอร์ข้าวอบไก่ย่างข้าวไก่ย่างน้ำตกข้าวไก่คาราเกะบอกเลยข้าวหอมมะลิที่นี่คือดีมากที่หนึ่งเมนูข้าวเลยนะ
โอ้โห พูดตรงๆเราขายของปะเนี่ย
ก็ขายสิก็ขายสิแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่เนี่ยน้ำปลาพริกอะกินคู่กับข้าวก็อร่อย
โอ้ย
มีฮอทดอก4 ชิ้น100ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนๆก็ขายแล้วนะฮะก็พูดตรงๆเลยว่าตอนนี้เชสเตอร์เนี่ยเขาไม่มีคำว่า grill แล้วนะฮะถ้าหนูได้ยินคำว่า grill จากใครเนี่ยหนูจะตีนะฮะ
ถ้าได้ยินคำว่าอะไรนะพี่
กิวกิว โอ้โหอารมณ์อ่ะเราอารมณ์อ่ะ เอามาให้หมดที่พูดมาเอามาให้หมด
อ่ะ ดูหน่อยฝากดูหน่อยฝากดูหน่อยเบื่อมากเลยเนี่ย
คุณ อิ่มยกแก๊งอิ่ม
ยก
แก๊ง
อิ่มแก๊ง
ยก อิ่ม
อิ่มอิ่ม
อิ่มอิ่มอิ่มแซบคูณ2แซบ
คูณ
2 คูณ
แซบ แซบแซบ
แซบคูณแซบแซบคูณพังพัง
เห็นปะ
นักเก็ตไก่นักเก็ตไก่เก็ต อะไรล่ะเก็ตทำไม
ที่เราแพ้หมดเลยวะ
อุ้ยมาไวโอ้โห นี่ นี่นั่งดูอะไรทำไมไม่ไปส่งของ
ก็ว่าอยู่ว่าลืมอะไร ไปก่อนนะกินให้หมดนะ
อร่อยมาก ทันตแพทย์หญิงทันตแพทย์หญิง
ปวดฟันครับปวดฟัน
นะฮะ แหม
โอ้โห เยอะไปเยอะไป
ผู้หญิงไม่ได้สั่งอะไรไปฮะ
ข้าวไก่คาราเกะ
คาราเกะแล้วกันคาเกะ
ลา คา
รา
เกะ
คาเกะ
ลา เกะเอ้ยเกะเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะ ตีกูทำไม
เขาไม่ลงอ่ะพี่
บาร์บีคิวนะบาร์คิวบี บาร์คิว
พูดทำไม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 
คุณพี่ ผีหิ้วหัวผี
หิ้ว
หัว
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 ผี
หิ้ว
หิ้ว นี่ฉันผิดยังไม่มีใครทำอะไรฉันเลย
ขอบคุณที่บอก
มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
ได้เลยเล่นก่อนมาเล่นก่อน
ได้เลยพี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยแดดตาตีนะแดด
ตา
ตี
แดด
ตา แดด
ตา
ตี
แดด
ตา
ตี
แดด ตี
โทษนะทำไมมันเริ่มตีแล้วก็ตีตีแล้วก็ตีวะ
ตา พี่เขาตื่นเต้นแดด
อ๋อ
ตา
ตี
แดด
ตา
ตี
แดด ตี
ตี
ตีนี่ไงตีอะไรอ่ะ
ถูกปะวะ
อ้าว อ้าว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 ทำไมอ่ะ ถูกะจกถู
กะ
จกถูกะจกถู
กะ
จกถูถู เห็ดผัดผี
เป็นเมนูสากลไป
ใช่ทั่วไปธรรมดาอร่อยอร่อย เห็ด
ผัก
ผี
เห็ด
ผัด
ที่หลากหลายเนาะ
คนละเมนูกันอันเนี้ย
แต่มันก็ดูน่าจะอร่อยดีนะ
หวยลำเคนปากไปโดนอะไรมาเนี่ย ทำไมแดงไปหมดเลยฮะเพราะอะไร
ปากเขาไม่เท่าไหร่มือเราอ่ะไม่ต้อง
หวยเคน
ลำ หวย
ลำ
เคน
หวยเคน
ลำ หวย
ลำ
เคน
หวย
ลำ
เคน อุ้ยตีเขาไม่ลงหรอก
ไม่เป็นไรไม่น่าผิด
มากับใครครับวันนี้
คนเดียวครับ
อุ้ยทำไมมาคนเดียวมาคุณ
ซื้อขนมปังให้เมียครับซื้อขนมปังให้เมียครับ
อ๋อ สงสัยผิวน้ำขนมปังฝืดคอ ม้าล่าล่อโอเคไหมจ๊ะม้าล่อ ม้า เอาเป็นไรอะคิดเป็นไรอะแม่ให้คิดกินอะไรมาจ๊ะ หมีถอยหมอนหมี
ถอย
หมอน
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 หมี
หมีหมี
ไปไหนไปไหนไปไหนฮะคุณไปไหนไปไหนมาเล่นด้วยกันเร็ว
เล่นอะไร
แป๊บหนึ่งหอยผัดหมี่หมี่
ถ้าหนูพูดตามหนูต้องโดนอะไรเนี่ย
มีให้เลือกนะจะโดนค้อนหรือจะโดนเขาจะโดนเขา หอยผัดหมี่หอย
ผัด
หมี่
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 หอย
หอยหอย
ควายขวักไขว่ควายไขว่
ควายควายควาย
ขวัก
ควาย
ควาย ควายควาย หมูหมึกกุ้ง
ถ้าเราชนะเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้นะ
โอเค ใช่แต่ เนี่ยตีกูเก่งจังเลยเนี่ยตีเก่งมากหมู
หมึก
กุ้ง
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 หมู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  คุณมานี่มานี่มานี่น้องเขา
แฟน
จริงเหรอ นี่แฟนเหรอคบเด็กนะเรานี่คบเด็กคบเด็กอ่ะรุ่นเดียวกันอ้าวหน้าแก่เราหน้าแก่ <laughs> มวยรอบคัดมวย คัดรอบ มวย คัด รอบ มวย คัด รอบมวย โอ้โหนี่ไง <laughs> ยกหนีหีบ
ยังเลยยังไม่ต้องเรา
เขายังไม่เพิ่งพูดใจเย็นๆเราเนี่ยไม่ได้เลยนะเฮ้ยวินสบายดีนะ
สบายดีดี
คิดถึงเหมือนกันเลยก็ไม่ค่อยได้เจอ
นานๆเราไม่รู้จักเขาเราไม่รู้จักเขาหูหน้าดีถ้าผิดวินต้องโชว์ขอมเกงใน
หรือถอดเลยก็ได้
ไม่ได้ใส่มา
ไม่ได้ใส่มา
ไม่ใส่มา
โอเคถ้าใส่มามันจะโป๊ไงเพราะเห็นขอมเกงในหู
หน้า
ดี
หู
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 หูหู
นี่ไงวิน สูตรรูเตี๋ยวสูตรเตี๋ยวรู
เดี๋ยว
สูตรเตี๋ยวรู สูตรเตี๋ยว รู
เสียวสูตรได้ไงอ่ะ
เลี้ยวเข้ามาเลยนี่วันนี้กินเมนูอะไรดีฮะ
ไก่ย่างค่ะ
ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาจ้ะมันจะถูกไม้เสียบไอ้เสียบตูดซ้ายไอ้แต่ละได้
เสียว
หอดนตรีหอ ตรี
หอ
ดน หอ
หอ
คุณไปไหนอะไปไหนอะเราอะมาเล่นเกมกับพี่ก่อนเร็วคุณไปไหนกัน
นี่รถเข็นมาปะ
อ้าวติดเลยติดเลยติดเลย
ฉันจะพาเธอลอย
มานี่พี่มานี่ก่อนเร็วอย่าเขินอายที่ทำสีผมนี้ได้ไม่ต้องเขินอายแล้วนะเขาจะต่อยกูเปล่าวะ ลำใหญ่ใหญ่ลำ ใหญ่
ยำยำยำ
พี่เขาถนัดยำอ่ะดูท่า
บ้านโอ้โหกลับ
บ้าน
กัน
กลับพวกเรากลับแล้วไป
กลับแล้วเหรอ อ่ะแล้วกูล่ะเอากูออกก่อนได้ไหมรอกูด้วย รอกูด้วยสิ ไปโดยเขา
พี่พกเงินมาไหมพกเงินมาไหมซื้อหน่อยซื้อหน่อย
วันนี้พี่เขาไม่ได้พก ของกระปนของกระปน
หมิวปอยจะหมิวหมิวหมิวจะหมิวเนี่ยพี่หมิวพี่ลูกผิดหวังมากเลยอ่ะ อุ๊ยเดี๋ยวเขารู้มีลูกแล้ว ยำทั้งเล็ด ถ้าผิดพลาดเนี่ยอย่าเอาแขนมาฟาดหน้านุ้ยก็พอนะพี่นาเพราะแขนใหญ่เหลือเกินนะพี่นะยำเล็ดทั้งยำเล็ดยำว้ายว้ายตายแล้ว
กลัวเขาหรือเปล่า
อ้าวไปกลับบ้านอ้าวยืนอยู่ทำไมมาเรียกรถสิ
แล้วทิ้งเอาไว้ทำไมล่ะเมื่อกี้ ก็เรียกสิ
นี่เอากูมาลำบากเนี่ยเดี๋ยวนี้ เอาใหญ่เลยนะรายการเนี้ยพาลำบากกันเนี่ย